Yes or No คู่ชิง UCL โอ้เธอหวานเจี๊ยบ
แบบยัดเยียดอะ <laughs> คือแบบอยากได้โอ้เธออยากได้หวานเจี๊ยบ แล้วก็คิดชื่อรายการแม่งแบบยัดเยียดอะ มาวันนี้ก็อยู่กับเกม Yes or No
ครับผม
จริงๆชื่อเกมมันไม่ได้ว่าชื่อเกม Yes or No ชื่อเกมมันชื่อว่า Who am I
อืม
ก็คือเดี๋ยวจะมีนักเตะมาใส่บนหัวแล้วก็ให้เราสืบข้อมูลจากกันและกันเพื่อที่จะตอบให้ได้ว่าชื่อที่อยู่บนหัวเราเนี่ยคือใครโดยวันนี้นะครับเราก็จะเล่นในธีมคู่ชิง UCL
คู่ชิง UCL ใช่
ใช่ก็คือคืนพรุ่งนี้ตี 2แมนเชสเตอร์ซิตี้ปะทะอินเตอร์มิลาน
อินเตอร์มิลาน
ใช่ก็เป็นการชิง UCL ที่ต้องบอกว่าน่าดูมาก
ครับผม
80% นี่คือไปทางฝั่ง
แมนซิตี้
แมนเชสเตอร์ไม่รอกูเล่นมุกอะแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับกูไปทางยูไนเต็ดพามๆ
เหรอ
เอาใหม่ 80% เนี่ยคือไปทางแมนเชสเตอร์
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
แล้วกูจะเล่นอะไรอะ เราไปเริ่มเกมกันเลยแล้วกันนะครับผม
ครับผม
เรียบร้อยอันนี้คือนักเตะที่อยู่บนหัวผมนะฮะ
และนี่คือนักเตะ ที่อยู่บนหัวผมนะครับ
รอบที่หนึ่ง 3 2 1 เริ่ม
นักเตะที่อยู่บนหัวกูเนี่ย
อ่า
อยู่ แมนเชสเตอร์ซิตี้ใช่หรือไม่
ไม่ใช่ นักเตะที่อยู่บนหัวกูเนี่ยอยู่อินเตอร์มิลานใช่หรือไม่
ไม่ใช่ นักเตะที่อยู่บนหัวกูเนี่ย เล่นกองหน้าใช่หรือไม่
ไม่ใช่นักเตะที่อยู่บนหัวกูเนี่ย เล่นตำแหน่งกองกลางใช่หรือไม่
เมื่อกี้กูถามว่าอินเตอร์อ๋อไม่ใช่ <laughs> เมื่อกี้กูถามว่าอะไรนะ
เล่นตำแหน่งกองหน้า
ไม่เมื่อกี้กูถามว่า
ท่านจะแมนซิตี้
ทีม แมนซิตี้
ไม่จำอ่ะ
และใช่ไหม
ไม่ใช่
<laughs> แสดงว่าอินเตอร์ใช่ไหม
มันก็มีแค่นี้
โอเค
อ้าวตามึงละ
ต่อไปกูถามเลย
เออ
ถึงไหนแล้ววะ
มึงตื่นยังเนี่ยไอ้เหี้ย
อินเตอร์
เออ
ไม่ใช่กองหน้า
อืม
นักเตะคนนี้เล่นในตำแหน่งกองกลางใช่หรือไม่
ไม่ใช่
โอเค
นักเตะคนนี้ที่อยู่บนหัวกูเนี่ย เล่นในตำแหน่งกองหน้าใช่หรือไม่
ไม่ใช่
ไอ้เหี้ย
นักเตะ
อะไรมันได้
ที่อยู่บนหัวกูเนี่ยเล่นตำแหน่ง ผู้รักษาประตูใช่หรือไม่
ไม่ใช่
โอเครู้แล้ว
นักเตะที่อยู่บนหัวกูเนี่ยเล่นตำแหน่งกองหลังใช่หรือไม่
ใช่
เฮ้ย
นักเตะที่อยู่บนหัวกูเนี่ยชื่อของเขาเนี่ย
รู้แล้วมันรู้แล้ว มึงตอบไปเหรอ
ยังจะถามเช็คชื่อก่อน
หาเช็คชื่อ
ชื่อของเขาเนี่ยขึ้นต้นด้วยตัว S ใช่หรือไม่
ใช่
<laughs>
กูตอบได้ไหมกูตอบเลย <laughs> กูอยากชนะกูตอบเลย <laughs> มึงหัวเราะเทื่ออะไรเนี่ย กูตอบ
ใจเย็นๆคิดดีๆ
แมนซิตี้
มันยังเหลืออีกเยอะมึงสืบได้กูยังไม่รู้หรอกกูก็ทำท่าเช็คไปงั้นน่ะ
โหตัวเอสขนาดนั้นเหี้ย กองหลังแมนซิตี้
ตัวเอสเปล่า ใช่เปล่าที่มึงถามอะไรบ้างเอาเรียงคิดดีๆถ้าจะตอบไปคิดดี
อยู่แมนซิตี้
ๆเออ
เป็นกองหลัง
เฮ้ยแค่เราเว้ยกูนั่นกูจำได้ว่ามันเขาเรียกอะไรมันถามเยอะกว่านั้นไม่ใช่เหรอมึงอะ
แค่นี้เลย อยู่แมนซิตี้ไม่ใช่กองหน้าไม่ใช่กองกลาง
ประตูถามหรือยังประตูอะถามกูหรือยัง
ไม่ใช่ประตูแน่
อ่ะก็แล้วแต่นั่นก็แล้วแต่
ๆไม่ใช่ประตู
ก็แล้วแต่อยากตอบก็ตอบเลยอะ
เป็นกองหลัง
เอออ่ะก็แล้วแต่
ตอบเลย
เดี๋ยวคนดูก็รู้ว่ามึงเป็นคนยังไง <laughs> แล้วแต่อยากตอบก็ตอบเลย
ตอบ
เออหันไปสบตาคนดูแล้วตอบด้วยความมั่นใจถ้าตอบถูกมึงโคตรเท่เลย
เหรอ
แต่ถ้าตอบผิดเสร็จปั๊บ
บนหัวของผมเนี่ยครับ
เช็ดเข้
มีชื่อว่า
เฮ้ย
เอเนอร์สัน
ไอสัตว์แล้วบอกมั่นใจเซนเตอร์แบ็ก ไม่ใช่อูจะหลุด
จะหลุดเหรอ
ตอบนะครับผมนักเตะที่อยู่บนหัวผมเนี่ยคือมิลานสกินเนีย
คงจะต้องอย่างนั้นแหละ คงจะต้องอย่างนั้นแล้วแหละ ไอ้เหี้ยไอ้ใครวะ
Yes มิลานสกินเนียนี่
กูจะตอบคนนี้อยู่แล้วไอ้เหี้ยเอ้ย ต้องยิงบอกว่าไอ้เหี้ยเอ้ยตอบกูไหมนั่นไปนั่นไป
รู้จักว่ารู้จัก
รู้จัก
นะโอเค
3 2 1เริ่ม
อ่ะให้สิทธิ์ก่อนเลยผู้แพ้ก็ต้องดูแลตัวเอง
บนหัวของกูเนี่ย
ครับ <laughs> ทำไมต้องเน้นด้วยล่ะของผมเรารายการเราไม่หยาบคาย
บนหัวของผมเนี่ย
ครับ
เป็นนักเตะของแมนซิตี้ใช่หรือไม่
ไม่ใช่ครับ นักเตะที่อยู่บนหัวของกระผมเนี่ย
มึงพูดปกติเหรอ
<laughs> เป็นนักเตะของแมนเชสเตอร์ซิตี้ใช่หรือไม่
ไม่ใช่นักเตะที่อยู่บนหัวกูเนี่ยเล่นตำแหน่งกองหน้าใช่หรือไม่
ใช่
ไอ้เหี้ย
นักเตะที่อยู่บนหัวกูเนี่ยเล่นกองกลางใช่หรือไม่
มาแล้ว ไม่ใช่นักเตะที่อยู่บนหัวกูเนี่ยผิวสีใช่หรือไม่
ไม่ใช่ นัก เตะที่อยู่บนหัวคุณเนี่ย
เออ
เล่นประตูหรือใช่หรือเปล่า
ไม่ใช่ กูขอตอบเลย
เออ
มาร์ติเนส
เออ
เออ <laughs> เพราะว่าอะไรรู้ไหม
เย้ยเพราะอะไร
มึงเปิดของมึงดูดิ
ดีเชโก
เออ
้
มันก็มีแค่คนนี้
กับอีกคนนึงถามเช็คลูกากูเมื่อกี้นี้
ลูกากูใช่
เอ้ยฉลาดว่ะมีความรู้มีความรู้
เนี่ยมันอยู่ที่เนี่ย
ขมับ
<laughs> อันนี้กูเล่นไปแล้ว
รู้ยังว่า
<laughs> รู้จัก มา
มา
รอบต่อไปรอบที่สามเนาะ รอบสามเริ่ม
นักเตะที่อยู่บนหัวกูเนี่ยเป็นนักเตะของแมนเชสเตอร์ซิตี้ใช่หรือไม่
ไม่ใช่นักเตะที่อยู่บนหัวของกูเนี่ย
เล่นอินเตอร์บ่อยนะ
เป็นนักเตะของแมนซิตี้ใช่หรือไม่
ไม่ใช่
ไอ้เหี้ยแมนซิตี้ไม่มีเลยอะ
นะ <laughs> ได้ใส่มาปะวะ
<laughs>
นักเตะที่อยู่บนหัวกูเนี่ยผิวสีใช่หรือไม่
ใช่
อินเตอร์ผิวสีเมื่อกี้มาร์ติเนสก็ไปแล้ว ดีเจโก้ก็ไปแล้ว ถ้าให้เดาก็คงจะเป็นกองหน้าสินะ
มันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ มันอาจจะเป็นกองหลังมึงยังไม่ถามกองหน้ากองหลังเลย
เดี๋ยวกูถามรอบต่อไปไง
เออถามรอบต่อไป เออนักเตะที่อยู่บนหัวกูเนี่ย
เอาของมึงก่อน เอาของมึงก่อนตอนนี้
เล่นตำแหน่งกองกลางใช่หรือไม่
ไม่ใช่
ไม่ใช่กองกลางซะด้วย
นักเตะที่อยู่บนหัวกูเนี่ยเป็นผู้รักษาประตูใช่หรือไม่
ไม่ใช่
เอ้ยมันก็เหลืออยู่คนเดียวแล้ว
โอ้กูยังไม่ได้อะไรเลย นักเตะที่อยู่บนหัวกูเนี่ย เล่นตำแหน่งกองหลังใช่หรือไม่
ใช่
แหมสกินเนอร์ก็ไปแล้ว
นักเตะที่อยู่บนหัวกูเนี่ยอดีตเขาเนี่ย
เออ
เคยค้าแข้งกับทีมเชลซีใช่หรือไม่
เออ
อาจจะเป็นไคฮาแวร์ตก็ได้นะ
คง
ใช่ไหม
ใช่แหละ นักเตะที่อยู่บนหัวกูเนี่ย
เออ
มีชื่อขึ้นต้นว่ามีชื่อขึ้นต้นตัวดีใช่หรือไม่
ใช่ กูตอบเลย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
พอแล้วกูเลิกเล่นแล้ว
อย่าเพิ่ง
นักเตะที่อยู่บนหัวผมเนี่ยโรเมลูลูกากูกองหน้าอินเตอร์ครับผม
หมดแล้วชีวิต โอ้โห กูบอกเลย
อะไร ยากเหรอ
ฮะ
ยากเหรอ
ยากยากมาก
ของมึงก็ไม่ต่างกัน
<laughs> นักเตะที่อยู่บนหัวกูเนี่ยเป็นนักเตะของอินเตอร์มิลานใช่หรือไม่
ใช่นักเตะที่อยู่บนหัวกูเนี่ยอยู่แมนเชสเตอร์ซิตี้ใช่หรือไม่
ใช่ มึงยิ้มทำเพื่ออะไรเนี่ยนักเตะที่อยู่บนหัวกูเนี่ยเล่นตำแหน่งกองกลางใช่หรือไม่
ไม่ใช่นักเตะที่อยู่บนหัวกูเนี่ยเล่นตำแหน่งผู้รักษาประตูใช่หรือไม่
ไม่ใช่ นักเตะที่อยู่บนหัวกูเนี่ยเล่นตำแหน่งผู้รักษาประตูใช่หรือไม่
ใช่ <laughs> นักเตะที่อยู่บนหัวกูเนี่ยเอาไม่ถามรอบนี้เนี่ยกูจะตามทันใช่หรือไม่
ไม่ใช่
<laughs>
<laughs> มึงถามกูมาก่อนมึงยังไม่ถามกูเลย
ให้ถามอีกใช่ไหมเอ้ยใจดีจัง
ให้ถามอีก ใจดี
นักเตะที่อยู่บนหัวกูเนี่ยเล่นตำแหน่งกองหน้าใช่หรือไม่
ใช่ตอบ
เอาใจเย็นดิ
ตอบเลย
เอาที่ตอบก็ตอบไปมีเลือกสองคนน่ะ50-50
คนมีดวงไง
เอาไปมั่นใจในดวงซะแล้ว
อ่ะตอบเลย
เอ้ย
มึงจะเบรกกูทำไมเนี่ย
งั้นให้กูเล่นด้วยก่อนมึงเล่นไปนิดเดียวเองอ่ะ
ตอบ
ไม่ให้ตอบ
ตอบเลย
อย่าพึ่ง ไม่ให้ตอบ
จะหมดเวลาแล้วเนี่ย
เอาอีกคนละหนึ่งคำถามมาแลกกัน
เอออ่ะผู้รักษาประตูที่อยู่บนหัวกูเนี่ย มีชื่อขึ้นต้นด้วยตัวโอใช่หรือไม่ มึงตอบจริงๆนะ มึงอย่าโกหกกูนะ
เอาเออจริงๆไม่ใช่ ชื่อคือไม่ได้ขึ้นต้นตัวโอ
อ่าโอเคโอเค
นักเตะที่อยู่บนหัวกูเนี่ยเล่นหน้าเป้าใช่หรือไม่
ใช่ กูตอบเลย
มึงตอบก่อนเลย
อังเดรโอนาน่า ตัวเอไง <laughs> ไม่ใช่ตัวโอ
ถูกต้อง
กูรู้กูรู้จากว่ามึงเป็นนิสัยยังไง
ก็ความจริงมันคือความจริงก็มาดูสิเห็นไหมขึ้นต้นด้วยตัวโอเปล่าไม่ใช่มันก็ขึ้นต้นตัวเอ แล้วถือว่าเก่งดีไหวพริบดี
เออ กูว่ามึงกูเห็นมึงมองแล้วกูเห็นมึงมองแล้ว
บนหัวกูเนี่ย
เอาไม่ตอบเลย
ถ้าหน้าเป้าก็ ฮาแลนด์นะ
อืม <laughs> กระดาษพอไหมอ่ะชื่อตัวคนเนี้ย
แหมทำเป็นแซวกู นักเตะที่อยู่บนหัวกูเนี่ย
อ่า
ผิวสีใช่หรือไม่
ไม่ใช่ นักเตะที่อยู่บนหัวกูเนี่ยเป็นนักเตะของแมนเชสเตอร์ซิตี้และอยู่กองกลางใช่หรือไม่
ใช่
ไอ้เหี้ยถูกเลย
แล้วอะไรมันจะไปควบคำถามได้ขนาดนั้นล่ะ เริ่มเก่งแล้วเราอะ เริ่มเล่นเป็นไง
มันอยู่ที่เนี่ย
ขมับ นักเตะที่อยู่บนหัวกูเนี่ยอยู่แมนเชสเตอร์อินเตอร์
มึงอย่ากลัวมันก็กลัว
อยู่อินเตอร์
อ่า
อยู่อินเตอร์และเป็นกองกลางใช่หรือไม่
ใช่ เอาจะหลุดไหมเนี่ย
ควบเว้ยจะหลุด
หลุดไหม นักเตะที่อยู่บนหัวกูเนี่ย สัญชาติเบลเยียมใช่หรือไม่
ไม่ใช่นักเตะที่อยู่บนหัวกูเนี่ยเขาตัวเล็กๆใช่หรือไม่
ตัวเล็กขนาดไหนวะ
เล็ก170
อืมใช่
กองกลางอินเตอร์170มีอยู่คนเดียว NB ใช่ไหม NB
ไม่มีนะ ไม่มีนะ
<laughs> ใช่ปะเนี่ย
นักเตะที่อยู่บนหัวกูเนี่ย
เฮ้ยกูรู้แล้ว
เพิ่งย้ายมาจากดอร์ทมุนด์ใช่หรือไม่
เพิ่งย้ายเหรอไม่ใช่อ่ะชื่อยาวด้วยที่เขียนเกือบไม่พอที่เขียนไม่พอด้วยชื่อยาวเกินไง ชื่อยาวเกิน แอบถาม NB เมื่อกี้ก็ไม่ใช่ด้วย
แหม โอ้โห เหลี่ยม
นักเตะคนนี้เนี่ย
เออ
ในอดีตการที่ผ่านมาเนี่ย เคยอยู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใช่หรือไม่ อะไรสักอย่างยันยานนี่แหละยันยานนะน่าจะใช่แล้วไม่แสดงว่าไม่ตึงอย่างนี้ไม่ตึงละเกมไม่ตึงละ
มันยานใช่ไหม
ยานแล้ว
อ่า
ยาน
ตอบเถอะ
<laughs> ถามก่อนดิ ยังไม่ชัวร์ยังไม่ชัวร์อะไร ยังไม่ชัวร์ ลองอินเตอร์ไม่ใช่เบลเยียมของมึงอะ
อินเตอร์เฮียอะไร
<laughs>
แค่นี้มึงยังโกหกกูอยู่เหรอ กูถามว่าแมนซีเออ
ขอโทษกูลืมไง
ไม่ใช่เบลเยียมไม่ใช่
ไม่ได้เพิ่งย้ายมาจากดอร์ทมุนด์
ไม่ใช่ย้าย ดอร์ทมุนด์ กูตอบดีกว่าวะ
เฮ้ยมาตรงมาตอบอะไรล่ะ
มึงรู้แล้วอ่ะยันยานขนาดนั้นอ่ะกูตอบเลย
เอ้า ตอบไม่ถูกหรอก
กูตอบเลย
ก็แล้วแต่ดิก็ตอบสักทีดิ
มีชื่อว่าโครพาเมอร์ ถูกไหม
ไม่ดี นักเตะที่อยู่บนหัวกูเนี่ยคือเฮนริกมาขี่จักรยาน
ผิดครับ
<laughs> มาขี่จักรยานเฮนริกมาขี่จักรยานนะครับผม เย้ มึงถามว่าอะไรกุนโดกันเพิ่งย้ายมาจากดอร์ทมูลเขาไม่ได้เพิ่งย้ายเขาย้ายมานานแล้ว แล้วมึงถามเพิ่งย้ายมาว่าไม่นะต้องย้ายมานานแล้วหลายฤดูกาลแล้วเนี่ยอยู่จนเล่นได้แชมป์กับแมนซีไม่รู้กี่นัดต่อกี่นัดจนเป็นเขาเรียกอะไรนะกัปตันทีมไปแล้วตอนเนี้ย
อย่างน้อยมึงไม่ต้องเคร่งขนาดนั้นก็ได้
<laughs> ล่าสุด FA นี่ก็กดไป2ลูกเขาไม่ได้เพิ่งย้ายมานะเขาย้ายมานานแล้ว
มึงยังไม่หยุดอีกเหรอ
เรียบร้อยนะครับผมก็จบไปแล้ววันนี้ก็เป็นผมนะฮะที่ชนะไป3-2 คะแนน ก่อนจะจากกันไปวิเคราะห์เกมแมนซิตี้เจอกับอินเตอร์
แมนซิตี้ก็ขุมกำลังจัดเต็มอินเตอร์ก็มีตัวรุกที่น่ากลัว ยังไงก็แมนซิตี้ชนะ 1-0
แค่ 1-0เองเหรอเป็นอย่างต่ำมันก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้วดี
เป็นอย่างต่ำ
<laughs> มันชนะ 0-0 อาจจะต่อจุดโทษก็ได้
อ่ะ 2-0แล้วกันนะ
2-0 ใครยิงบ้าง
อืม
2-0
กุนโดกันเบร์นาโดซิวา คิดว่านะ
กูสวนเลย
อ่า
หลายๆคนเนี่ยจะคิดว่าเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้
อืม
แต่อย่าลืมว่าอินเตอร์มิลานเนี่ยก็มีความกระหายในชัยชนะและแท็กติกที่ดีไม่แพ้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโชว์ผลงานได้ดีมาหลายรอบและรอบนี้เป็นเกมนัดเดียวกาเตนาโชมาแน่ตีหัวเข้าบ้านถ้าอินเตอร์สามารถขึ้นนำได้ก่อน 1-0 จบสกอร์นั้นเลยสมมติว่าถ้าฝั่งไหนที่เราเชียร์แพ้เนี่ยให้อีกคนนึงเอาไข่ดิบอะทุบเข้าไปที่หน้าผากเลยฉลองคลิปไข่อินเตอร์ไง <laughs> แมนซีนะ
อ่าได้ แมนซิตี้
อินเตอร์ ก็เดี๋ยวถ้าผลเป็นไงก็เดี๋ยวถ่ายคลิปสั้นลงให้ดูนะครับผมเอาไข่ทุบใส่หัวนะครับผม แล้วก็สุดท้ายนี้ถ้าทุกท่านชอบวาไรตี้ที่มีเนื้อหาเป็นฟุตบอลแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามให้ช่องตะลุมบอลด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เราเล่นอันนั้นให้ดูหน่อย
อะไร หัวอะไรตูด
มินเนี่ยนอะ ไม่เคยดูหรอก ที่มันหัวเราะ มินเนี่ยนนะที่เขาเล่นในติ๊กต็อกอะ
อะไรอะ
ไม่เคยดู โอเคโอเค ไปละบ๊ายบาย